Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม มาต่อกันที่เกรดสองกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้าง ใบที่หนึ่งก็คือ Liberator แห่งลุงสีแดงเบรินนั่นเองครับผม ตัวนี้พลังโจมตี เก้าพัน จ้ามี skill แค่อย่างเดียวนะครับผม skill auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade Liberator อีกแล้วนะครับผม เข้าสู่ช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ด ตัวนี้พลังจะบวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับผมอ่ะทำเคสตัวอย่างให้ดูดีกว่าก่อนอื่นตัวนี้ต้องอยู่ในสนามก่อนเนาะส่วน vanguard ก็ขอเป็นติดชื่อ Liberator นะครับผม จากนั้นเมื่อมีการนำ Blaster Blade Liberator เข้ามาในสนามไม่ได้วิธีไหนก็ตาม ตัวนี้ถ้าเงื่อนไข skill ครบอ่ะ van ติดชื่อ Liber นะ Blaster Blade เข้ามานะ พลังจะบวก ห้าพัน ทันทีนะครับผม แต่ย้ำว่าต้องเป็น Blaster Blade Liberator เท่านั้นนะ จะเป็นพวกแบบ Blaster Blade ธรรมดา หรือว่าเป็นแบบ Blaster Blade Spirit ไม่ได้นะครับผม ต้องเป็นใบนี้เท่านั้น แค่นี้เอง ลงมาปุ๊บพลังบวก ห้าพัน ทันที ถ้าเกิดลงมา สองตัวก็จะบวก ห้าพัน ไป สอง รอบนะครับผม แต่ไม่รู้จะลงมาช่องไหนเหมือนกัน แต่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ช่วยเร่งความเก่งกาจเร่งพลังตัวนี้สูงมาก เพราะว่าบวกพลังถึง ห้าพัน เลยนะครับผม ทำให้ตีแรงนั่นเอง นี่จะเป็นความสามารถของ Liberator แห่งลุงสีแดงเบลินนะครับผม เกรดสองใบถัดมาจ้ากับมัสกิชาลนะครับผมมัสกิชาลตัวนี้พลังโจมตี แปดพัน จ้า มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เกิดที่ช่อง vanguard นะครับผมหรือ rear guard ก็ได้อ่าบอกว่าแสดงการ์ดเกรดสาม clan Gold Paladin ของคุณบนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายพลังจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ ก็สมมติว่าตัวนี้อยู่ช่อง van ก็ได้อะเมื่อตัวนี้โจมตีนะครับผม skill ทำงานโชว์เกรดสาม หนึ่งใบนะครับผม Gold Paladin แค่นี้ตัวนี้พลังก็จะบวก สามพัน แล้วนั่นเองทำให้ตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะครับผม เป็นตัวที่ปั๊มพลังตัวเองได้ง่ายๆเลยขอแค่มีเกรดสามไว้โชว์นั่นเอง เกรดสองเป็นสุดท้ายของโกในชุดนี้นะครับผมนั่นก็คือ Liberator Star Lane Trumpeter นั่นเองจ้าตัวนี้พลังโจมตี เก้าพัน นะครับผม คือเรียกได้ว่าเป็นใบที่แบบเป็นตั้งแต่ตัวเริ่มอ่ะในที่สุดเธอก็วิวัฒนาการมาถึงเป็นเกรดสองได้ทันทีนะครับผม ตัวนี้มี skill แค่อย่างเดียว skill auto นะครับผม เลือกการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade Liberator ก็คือใบนี้นะ จาก Drop Zone หรือจาก soul ของคุณหนึ่งใบนำไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณ เมื่อใบนี้เข้าช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายสลับกองการ์ดคุณ เปิดดูการ์ดใบบนสุดกองการ์ดคุณ ค้นหา card การ์ด clan Gold Paladin ไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ แล้วก็นำการ์ดที่เหลือไปไว้ใต้กอง เอาง่ายๆก็คือเมื่อมันลงมาเก็บ Blaster Blade หนึ่งใบจาก soul หรือจากหลุมนะครับผมจาก drop zone เข้ากองสลับแล้วเปิดใบบนเรียกเข้ามาใหม่นั่นเอง มันเป็นตัวที่เรียกเพื่อนได้โดยเป็นการเสียค่าคอร์สเลย เสียแค่ Blaster Blade เข้ามานั่นเองครับผม แต่จริงๆมันอยู่ใน drop zone หรือว่าอยู่ใน soul ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะสมมติเนี่ย Blaster Blade ตัวนี้อยู่ใน drop zone แล้วกันนะครับผม และอันนี้ก็จะเป็นกองการ์ดนั่นเอง เมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามช่อง rear guard นะครับผมสามารถใช้งาน skill ได้ เก็บ Blaster Blade หนึ่งใบนะครับผมไปไว้บนสุดของกองการ์ด แล้วก็ทำการสลับนั่นเอง สลับเสร็จแล้วก็เปิดไปบนสุด แล้วก็เรียกเข้ามาใหม่นะครับผมช่องไหนยังไงก็ได้ แค่นี้เอง นี่จะเป็น skill ที่ช่วยเรียกเพื่อนได้ไวมากนะครับผมกับ skill ของ Liberator Starland Trumpeter อาจจะมีข้อเสียก็คือในช่วงต้นเกมบางทีแบบเราไม่มี Blaster Blade Liberator อยู่ในไหนเลยนะครับผมทำให้อาจจะอดใช้ skill ได้ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่จะจัด deck หรือว่าแล้วแต่จะเล่นละกันนะครับผม เกรด สาม ต่อเลยดีกว่าจ้า กับเกรด สาม ใบแรกนะครับผมคูดเก่านั่นเอง ใบนี้มีพลังโจมตี หมื่น นะครับผม มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เลือก rear guard clan Gold Paladin ของคุณ หนึ่ง ใบ และนำไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ เมื่อใบนี้โจมตี ถ้า vanguard คุณเป็น clan Gold Paladin สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายตัวนี้พลังโจมตีบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้นะครับผม คือมันต้องเก็บ rear หนึ่งใบก่อนพลังถึงจะบวก ดังนั้นข้อดีมันคือเก็บพวกแบบ skill ที่แบบต้องมาจากกองอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเก็บได้ อาจจะเอาตรงนี้ตีไปก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีต่อมงต่อมุตีไปก่อนก็ได้ แล้วก็พอตัวนี้โจมตีปุ๊บใช้ skill เก็บหนึ่งใบไปไว้ใต้กองนะครับผม คือเราจะได้วนการ์ดด้วย และตัวนี้ก็จะได้บวกพลังห้าพันด้วย อ่า เป็นใบที่เร่งพลังได้ค่อนข้างโอเคนะครับผม แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือพลังแค่หนึ่งหมื่นเอง เราเราเราว่ามันจะมีตัวที่น่าใช้กว่านั่นเองนะครับผม คราวนี้มาถึงเกรดสามสองใบสุดท้ายซึ่งเป็น epic ของโกในชุดนี้ เพราะว่าก่อให้เกิด สอง สายใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับผม อ่ะเรามาดูทีละใบ เรามาดูใบแรกก่อนกับ Liberator Holy Shine Dragon นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่อ่าบ้า break ride มากนั่นเอง ตัวนี้พลังโจมตี หมื่นหนึ่งพัน มี skill สาม อย่างด้วยกันนะครับผมไออย่างสุดท้ายก่อน Continue Vanguard Rear Guard ขุนนางจาก ก็คือถ้าเกิดมี clan อื่นอยู่ ตัวนี้ก็จะโจมตีไม่ได้นะครับผม skill ที่ สอง skill auto มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งการ์ดที่มีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ดเท่านั้นนะครับผมเอาวางไว้ก่อน เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายเปิดดูการ์ดใบสุดของกองการ์ดคุณนะครับผม ค้นหาการ์ด clan Gold Paladin ของคุณหนึ่งใบ ไม่เกินหนึ่งใบจากที่เปิดทั้งหมดนะครับผม และเรียกลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ และนำการ์ดที่เหลือไปไว้ใต้กองนั่นเอง ก็สมมุติว่านะครับผมอ่าสมมติว่าเป็นเกรดสองอยู่ ตัวนี้จะ ride เข้ามาหรือยังไงก็ได้นะครับผม ถ้าเข้าช่อง van skill ทำงานจะ counter blast หนึ่ง แล้วก็เปิดการ์ดบริสุทธิ์ของกองการ์ดคุณหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Gold Paladin ก็เรียกเข้ามาในสนามได้เลยนะครับผม แล้วจะใช้ skill อะไรต่อก็แล้วแต่นั่นเอง ก็คือลงมาคว่ำหนึ่งในพวกเพิ่มขึ้นหนึ่งตัวแน่นอน แต่จะเป็นอะไรนะเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ดวงนะครับผม นี่คือ skill ที่สองเขา แต่ที่เด็ดมันอยู่ที่ skill ที่สาม skill auto limit break สี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้สี่ damage ก่อน อ่าชึบชึบ ชึบอ่าสี่ damage แล้วนะครับผม skill บอกว่าเมื่อจบ turn คุณ คุณสามารถเลือกการ์ดเกรดสาม clan Gold Paladin ไม่เกินหนึ่งใบนะหนึ่งใบจาก soul ของคุณนะครับผมต้องบอกว่าหนึ่งใบเลย และ ride การ์ดนั้น ถ้าคุณ ride ก็ให้เลือกตัวมันเองนี่แหละ จาก soul ของคุณหนึ่งใบนะครับผม และนำการ์ดกลับขึ้นมือนั่นเอง เอ๊ะ คนหลายคนจะงงแล้วมันมันคือยังไงมันยังไงอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่านะครับผม สมมุติว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ละกัน อ่ะตัวนี้อยู่ในสนามเนาะ อ่ะเติม rear นิดนึงนะครับผม อ่ะแล้วก็อีกสักใบหนึ่งละกัน อ่ะสมมติเป็นอย่างนี้ละกัน ก็ใน turn ที่จะทำการ break ride น่าจะเห็นผลที่สุดนะครับผม พี่ชิงให้ทำการ break ride เป็น Liberator Holy Child Dragon ตรงนี้นี่คือ skill จะทำงาน สอง อย่างด้วยกันนะครับผมจะทำงานของ Grand Slot ที่เป็น break ride กับ Holy Child ซึ่งเราสามารถเลือกให้อะไรเกิดก่อนก็ได้ จะเลือกแจกพลังก่อนก็ได้ หรือจะเลือก skill Holy Child ก่อนก็ได้อ่ะสมมติใช้ skill Holy Child ก่อน Counter Blast หนึ่งนะครับผม แล้วก็เปิดใบบนสุดของกองการ์ด แล้วก็ลากเข้ามา อ่ะโอเค นี่คือจบ skill Holy Child ปกติแล้ว แล้วก็ให้ break ride skill ทำงานก็บวกหมื่นบวกหมื่นห้าพันน้ำมันอะไรก็แล้วแต่บวกไปแล้ว คราวนี้ก็ตบตีตามปกตินะครับผม ตบตีตามปกติ อ่ะตีไปยังไงก็ได้สมมติตีไปหมดแล้วนะ คราวนี้พอเราบอกว่าจบ turn ถ้าเรายังมีสี่ damage อยู่นะครับผม คือมันจะ limit break สี่อยู่ skill ของตัวนี้จะทำงานได้ แต่ถ้าเกิดตอนเราตีเราเช็คได้ heal เหลือเหลือสาม damage นี่คืออดเลยนะ จะแป๊กไปเลยนะครับผม อ่ะ ก็สามารถสั่งใช้งาน skill ได้นะครับผม ด้วยการนะครับผมนำการ์ดเกรดสามที่อยู่ใน soul หนึ่งใบมาทำการ ride นะครับผม อ่า ride จากนั้นพอ ride ปุ๊บก็นำ Holy Child เนี่ยกลับขึ้นมือนั่นเอง อ๋อแค่นั้นเองนะครับผม ก็พูดง่ายๆพอมันกลับขึ้นมือ เดี๋ยว turn หน้าเราก็จะ break ride ได้ใหม่ แล้วก็ทำอย่างเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งพอเราบอกผ่าน turn นะครับผม มันก็จะกลับขึ้นมือใหม่ คือจริงๆมันเอาใบนี้มา ride แหละ แล้วก็กลับขึ้นมือ จะทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ มันจะเป็นตัวที่สามารถ loop หรือวนการ break ride ได้ทุก turn นะครับผมแน่นอนว่ามันยังมีกลยุทธ์หรือกลเม็ดอื่นๆที่สามารถเล่นกับตัวนี้ได้อีก แต่ที่เห็นกันบ่อยมากก็คือการนำไปเล่นกับ break ride นั่นเอง ลองคิดดูสิครับผมว่า vanguard คุณตีเกิน สองหมื่นหกพัน อ่าทุก turn นะครับผมถ้าเกิด boost นะ แล้วก็ rear ก็จะมีพลังที่ตีเกิน สองหมื่น ทั้งสองข้าง เป็นอะไรที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมาก ตีหนักทุก turn นะครับผม break ride ซ้ำๆแถม ตอน Holy Child ลงมาอีกทีหนึ่งใน turn หน้ามันก็จะคว่ำหนึ่งลากพ่อได้อีก อือหือโหดสุดนั่นเอง นี่ก็จะเป็น skill ของ Liberator Holy Child Dragon นะครับผมซึ่งก็จะมีเห็นคนจัดค่อนข้างเยอะส่วนมากก็จะเห็นผสมกับ Grand Slot ตัวนี้ตัว break ride นั่นเองทำให้มีลูกเล่นในการบุกในการป้องพลังที่สูงมากเองครับผมเป็นหนึ่ง deck ที่น่าสนใจมากเลยกับ Liberator Holy Child Dragon และมาถึงการ์ดหน้ากล่องการ์ดสุดเกร่งสุดแกร่งนะครับผมใบสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Liberator Monarch Sanctuary Alfred นั่นเอง เป็นใบที่เก่งกาจฉกาจฉกรรจ์มากนะครับผม คือมันจะต่างจาก Holy Child แล้วก็เมื่อกี้คนละขั้วกันเลย Holy Child นี่คือเน้นลงมาเบรกอะไรเรื่อยๆ แต่ Liberator Alfred ตัวนี้เนี่ยจะเน้นพลิกเกมนะครับผม คืออยู่ๆไม่มี rear สักใบ โดนล็อกทั้งสนามก็ไม่แคร์กด limit break ทีทุกอย่างเต็มสนามแน่นอนนะครับผม จะเป็นอย่างนั้นเรามาดู skill กันดีกว่า skill ก็ skill ของ Liberator Monarch Sanctuary Unfed มีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับผมอ่ะอย่างสุดท้ายก่อน Continue Vanguard Rear Guard ขุนนางก็คือมีการ์ดแค่อื่นอยู่ก็จะตีไม่ได้ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีซีเรียสอะไรนะครับผม skill ที่ สอง skill Continue เกิดที่ช่อง vanguard ใน turn ของคุณ ตัวนี้บวกพลัง หนึ่งพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคุณมี rear guard ในสนาม ตัวนี้จะตี หมื่นหกพัน แบบไม่ boost นะครับผม ถ้าเกิด boost ไปก็จะตีแรงขึ้นอีกทำให้เป็นตัวที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ตีแรงอยู่แล้ว ขอแค่มีพวกเต็มสนามก็พอนะครับผม ซึ่งจัดว่าโหดมากๆนั่นเอง คือแบบมันไม่เหมือนตัวที่ต้องกด skill ต้องคงต้องคว่ำอะไรเงี้ยแล้วบวกพลังไม่ต้อง ตัวนี้พี่แกบวก เพียวๆของแกเองเลยเป็น continue นะครับผม ทุกครั้งที่ turn เราอ่ะมันตีแรงแน่นอน คราวนี้อีก skill หนึ่ง skill active กับที่ช่อง vanguard limit break สี่นะครับผม มีค่า cost เป็น counter blast สาม soul blast สอง ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่กินค่า cost เยอะมาก นำ rear guard และการ์ดที่ถูกล็อกทั้งหมดของคุณไปเรียงไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณคือเรียงตามใจชอบเลยนะ และเปิดดูการ์ดห้าใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Liberator ในชื่อการ์ดไม่เกิน ห้า ใบนะครับผมคือเราจะเลือก สี่ เลือก สาม ก็ได้แล้วแต่ จากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กัน และนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองนั่นเองความสามารถนี้ใช้ได้เพียงแค่ turn ละหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่จัดว่าโหดมาก เอาง่ายๆ สมมุติว่าฮึบ อย่างนี้มีนี่คือสาม damage อยู่นะครับผมนะเดี๋ยวมี soul ไว้สักสองใบแล้วกันไว้เดี๋ยวรอ soul blast อ่ะสมมติอย่างนี้แล้วกัน สมมติว่าไม่มี rear สักใบเลยนะครับผมไม่มีสักใบเลย กด skill จ้าคว่ำสามนะครับผมคว่ำสาม soul blast สองนะครับผม แล้วก็นำ rear guard ทุกใบของเรารวมถึงการ์ดที่ถูกล็อกกลับเข้ากอง แต่ในเมื่อมันไม่มีก็ไม่เป็นไร และก็เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของกองการ์ดคุณนะครับผมสาม สี่ ห้าแล้วก็นำอ่าเราก็เลือกตามที่ชอบจะเลือกทั้งหมดก็ได้ หรือแค่บางใบก็ได้เราทั้งหมด call ลงช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันอาจจะเลือกลงอย่างนี้ก็ได้อ่ะลงป้าบนะครับผมอ่าลงป้าบอ่ะป้าบอ่าอย่างไรดีอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าอ่ะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าใบนี้สมมติว่าไม่เอาก็ได้อ่ะก็เก็บไว้ใต้กองนะครับผมและนั่นนะว่าเดี๋ยวพอมาลงอย่างนี้เนี่ยสกง skill ก็จะทำงานพร้อมกันหมดเลย เช่น ตัวเบลลิงก็ทำงานได้ก็จะได้หงายหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นตัวอย่างนั่นเอง ซึ่งนั่นนะว่าถ้าเกิดมันมีบูโน่เข้ามานี่โหดมาก เพราะว่าสมมติเปิด ห้า ใบแล้วมีบูโน่อยู่ในนี้ ก็จะกลายเป็นว่าบูโน่จะบวกพลัง สามพัน รูๆเลย สามพัน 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 แบบนี้นั่นเองครับผม เพราะว่ามันเข้ามาพร้อมกันหมด พร้อมกับบูโน่ด้วย บูโน่พลังก็จะพุ่งกระฉูดนั่นเอง และแน่นอนว่านี่คือสถานการณ์ที่เราไม่มี rear guard นะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเราตั้งใจลงบูโน่ไป อ่าอย่างนี้โอเค ลงบูโน่ไป ตั้งใจลงเบลินตั้งใจลง Liberator อาร์ Blaster Blade ไปนะครับผม แล้วก็กด skill ของ Unfed ได้คว่ำสาม soul blast สองนะครับผมแล้วก็นำการ์ดทุกใบไปเรียงไว้บนกองตามใจชอบคือแล้วก็ไปเรียงไว้สามใบบนจริงไหม แต่นั้นพอเรียงเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องสลับอะไรแล้วก็เปิดมาห้าใบบนซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรสามใบแรกที่เหลือก็ลุ้นที่ดวงนะครับผมแล้วก็ call ลงช่อง rear guard นะ call อ่าอาจจะ call อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็พลังพุ่งกระโชนครับผมนี่ก็ได้หงายหนึ่งด้วยพอหงายหนึ่งเอา Blaster Blade Liberator คว่ำอีกสองยิงยิงอีกหนึ่งก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยคือ combo จะยาวมากแล้วบูโน่ก็พลังบวกบวกบวกนั่นเองครับผมทำให้อย่างที่บอกเลยคือ skill ของ Monarch Sanctuary Unfed ไม่ต้องทำอะไรเลยเรียงมันเต็มสนามแน่นอนยกเว้นคุณจะ deck out ตายนะครับผมนั่นนะว่าไม่ได้เพียงแค่เก็บ rear guard เท่านั้นถ้าเกิดคุณโดนล็อกอยู่นะครับผมต่อให้เป็น Omega Lock ที่บอกว่าไม่สามารถปลดล็อกได้หรือล็อกแบบไหนก็ตามเราไม่แคร์นะครับผมเพราะว่า skill ของ Monarch Sanctuary Unfed ไม่ใช่การปลดล็อกย้ำนะว่าไม่ใช่ skill มันไม่ใช่การปลดล็อกไม่ใช่การทำให้ล็อกมันหายนะครับผมคือหลายๆคนถ้าเกิดไม่ดูการ์ตูนจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยฉัน Omega Lock ไปแล้วใช้ความสามารถโอเมก้าแกนดิออสคุณปลดล็อกไม่ได้แล้วมาปลดล็อกได้ยังไงนะครับผมก็อย่างที่บอกคือ Unfed ไม่ได้ปลดล็อกแต่เป็นการนำการ์ดทุกใบไปยัดไว้ บนกองนั่นเองคือฉันไม่ได้ปลดล็อกแล้วพอมันยัดไว้บนกองสุดปุ๊บสถานะล็อกมันจะหายไปแล้วเพราะว่าการที่เปลี่ยนโซนสถานะมันจะหายไปนะครับผมทำให้กลายเป็นว่าสามารถเปิดเรียกเข้ามาใหม่ได้ตามใจชอบนั่นเองนะครับผมแค่นี้เองแล้วเราก็เรียงตามใจได้ด้วยอาจจะเรียงใหม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างงู้นอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะครับผมนั่นเองนี่คือ skill Limit Break สี่ของ Unfed นั่นเองจ้าแต่ยังไม่จบนะครับผมมันยังมี skill Limit Break ห้าด้วยซึ่งเป็น skill ไม่ได้สุดยอดของตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอเอา damage วางสักหนึ่งใบก่อนต้องห้า damage skill สุดท้ายของเขาคือ skill auto เกิดที่ช่อง vanguard นะครับผม Limit Break ห้าหรือที่เรียกในการ์ตูนว่า Ultimate Break นั่นเอง skill ง่ายๆสั้นๆเมื่อการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade Liberator นะครับผมเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดยังไม่จากกองการ์ดนะตัวนี้พลังบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคิจนจบ turn นั่นเองครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเมื่อกี้ห้า damage พอดีแล้วกด skill ของอัลเฟดนะครับผมเก็บกลับเข้าไปแล้วก็ลากเข้ามาใหม่แล้วบังเอิญมี Blaster Blade เข้ามาบวกหมื่นบวกคิ แน่นอนว่าถ้าเกิดมีการเข้ามาสองใบก็จะบวก สองหมื่น บวกสองคลินะครับผมเอาง่ายๆแล้วกันสมมุติว่า ใน turn นี้เนี่ยมีการทำให้ Blaster Blade นะครับผม Liberator เข้ามาในสนามได้สองใบจากกองอ่าอาจจะกดจะกด skill เองก็ได้อย่างเงี้ยหรือใช้ตัว skill ตัวเริ่มยัดเข้า soul นะครับผมไอตัวอารมณ์ที่ทำให้ Blaster Blade ขึ้นไปบนบนส่วนของกองการ์ดก็ทำได้เพราะจริงๆเขาน่าจะสร้างมาให้เล่นคู่กันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะอาจจะใช้อาจจะเล่นอย่างนี้อ่ะสมมติบอร์ดเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับผมอ่ะตัวนี้ไม่มีก็ได้กด skill ของอารุมเก็บเข้ากองนะครับผมแล้วก็เอา Blaster Blade Liberator ไปบนส่วนกองการ์ดคุณอ่าที่เหลือก็โปรยเรียวกด skill คว่ำสาม soul blast สองเก็บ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 นะครับผมแล้วก็เปิดลากเข้ามาลากหนึ่งลากสองลากสามลากสี่นั่นเราต้องมีลากห้าด้วยนะครับผมอ่าแค่นี้เองมี Blaster Blade Liberator เข้ามาเข้ามาห้า damage ไหมห้า damage บวกหมื่นบวกคีบวกหมื่นบวกคีนะครับผมก็จะตี อ่าสามหมื่นหนึ่งสองคีแล้วยังไม่บวก ห้าพัน ก็จะเป็นอ่าแล้วก็บวก skill จาก continue ที่บวกตาม rear ใบละพันอีกก็จะตี สี่หมื่นหนึ่ง สามคีแค่นั้นเองนะครับผมครั้งนี้ก็มาลงไม่ผมไม่แพ้กันบูโน่ก็ปั๊มพลังสามพันสามพันสามพันครั้งนี้ตีกันสองหมื่นแน่นอนส่วนครั้งนี้ก็ปกตินะครับผมแต่ถ้าเกิดครั้งนี้เป็นบูโน่ด้วยก็จะตีหนักกว่านี้อีกอ้าวมีบัตเตอร์เบดเข้ามาสองใบนี่เอาเบลันไงสองอ่ะไงสองอ่ะอ้าวเฮ้ยมีเข้ามานี่อ่ะความสองยิงหนึ่งก็ได้หรือจะไม่ยิงก็ได้แล้วแต่นะครับผมทำให้เป็นการ พลิกเกมที่โหดมากๆเพราะว่าอันเฟสนี่เป็นตัวที่แบบมันพลิกเกมจริงๆคือปกติไปทำอะไรก็ตีแรงอยู่แล้วไม่ไม่ต้อง break ride ก็ตีโหดแล้วยังจะพลิกเกมที่อยู่ๆต่อให้ไม่มีเรียวเลยหรือเรียวโดนล็อกสนามก็สามารถเร่งให้เรียวเต็มสนามได้ด้วยการกด skill เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยทำให้รู้เลยว่า Liberator Monarch Sanctuary Unfed เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่เก่งกาจมากๆความสามารถในการพลิกเกมค่อนข้างสูงความสามารถในการเติมเกมบุกสูงมากปั๊มพลังปั๊มคลิปปิดเกมได้ได้ว่าเป็นตัวที่โหดจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคทั้งหมดนี้นะผมก็จะเป็น skill ของการ์ดทุกใบนะครับผมจากกล่องนี้เลยอ่ะ วี จี ที นะครับผม บี ที สิบห้าขีดหนึ่งนั่นเองใครก็ตามที่ชอบโกลพลินก็ชุดนี้ห้ามพลาดนะครับผมเป็นชุดสุดท้ายแล้วที่มีความเก่งกาจสูงมากๆนั่นเอง สำหรับวันนี้ไม่ชินกับการ review ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย